สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้าน Beat Bike Shop ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นร้าน Beat Bike Shop ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง2ซอย19ติดกับโลตัสคลอง2วันนี้ผมจะพามาชม Ducati Hypermotard นะครับ ABS ปี 2015 สีแดงเท่คันนี้ รถสภาพนางฟ้านะครับไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพ สวยมากๆเดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า Hypermotard คันนี้วิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน วิ่งมา 19,278 กิโลเท่านั้นนะครับไมล์แท้นะครับไม่มีการกอไมล์รับประกัน เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยครับว่ารอบๆคันของ Hypermotard คันนี้ สภาพเป็นอย่างไรมาบ้าง ไปชมกัน จานเบรกหน้าไม่มีเส้นไม่มีรอยสวยครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ ปั๊มหน้า Brembo ตรงรุ่นนะครับ แม็กเดิมสีเดิมจากโรงงาน โคมไฟไม่มีแตกสภาพแฟริ่งสวยนะครับ สีเดิมจากโรงงานทั้งคัน เครื่องแข็งไม่มีรอยไม่มีแกะเดิมๆจากโรงงาน สภาพคอท่อสวยนะครับ ไม่มีสนิม ใหม่มากๆ Hypermotard คันนี้ ดอกยางหลังเต็มครับ จานหลังสวยครับ โซ่สเตอร์สะอาดสวยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมต่อนะครับว่า Hypermotard คันนี้ ได้เพิ่มของแต่ง อะไรมาบ้าง ไปชมกัน กระจกมองข้างแต่งครับ การหม้อน้ำแต่งครับ มาพร้อมกับท่อแต่ง aero นะครับแบบ slip-on แบบลั่นๆแท้ครับ จัดสภาพมาหล่อมากๆนะครับ Hypermotard คันนี้พร้อมออกทริป เลขไมล์ 19,000 สภาพสวย เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่อง Hypermotard จะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังกัน สำหรับเสียงเครื่อง Hypermotard คันนี้เสียงเครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงท่อ aero ว่าจะดังเพราะแบบไหนไปฟังกัน โอ้เสียงท่อแบบลั่นๆเลยนะครับ สำหรับ Hypermotard คันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำระบบไฟติดทุกจุดนะครับ สำหรับ Ducati Hypermotard ABS ปี 2015 สีแดงเท่คันนี้ ร้านบีไบค์ช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ 249,000 บาท ดาว 29,000 บาท ร้านบีไบค์ช็อปโปรลดสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ลดจากหน้าป้าย 10,000 บาท ถึง 60,000 บาททุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ 1 เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บีทไบค์ช็อปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ